คุณรู้หรือไม่ โอกาสทองสำหรับสายเกม FPS ที่ชอบวางแผนกลยุทธ์กำลังมาเยือนแบบฟรีๆ บน Epic Games Store อย่าปล่อยให้พลาดเด็ดขาด หน้าแรก https://www.online-station.net/pc console game https://www.online-station.net/pc-console-game โอกาสพิเศษ ดาวน์โหลด Zero Hour เกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 ผสานกลยุทธ์ฟรีบน Epic Games Store แชร์เรื่องนี้ เพื่อนๆสายเกม FPS ที่หลงใหลในความตื่นเต้นของการวางแผนและต่อสู้เป็นทีมฟังทางนี้เลยครับ เพราะ Epic Games Store กำลังมอบเกม Zero Hour ให้คุณไปลุยฟรีๆ โดยไม่ต้องควักกระเป๋าสักบาทเดียว เกมนี้เน้นโหมด Co-op สำหรับเล่นร่วมกันกับเพื่อนหรือ PvP แข่งขันกับผู้เล่นอื่นโดยจุดเด่นคือการทำงานเป็นทีม และการคิดแผนการรบที่ต้องใช้สมองอย่างหนัก เช่นการกำหนดตำแหน่งยิงการแบ่งหน้าที่ และการปรับตัวตามสถานการณ์ ซึ่งเหมาะมากสำหรับมือใหม่ที่อยากฝึกทักษะกลยุทธ์ไปพร้อมกับความสนุกแบบแอคชั่นดุเดือดแต่ที่น่าสนใจกว่านั้น คือเกมนี้ไม่ได้แค่ยิงๆไปเรื่อยๆนะครับ มันเหมือนการเป็นนายพลในสนามรบจริงๆที่ทุกการตัดสินใจอาจพลิกเกมได้เลย ถ้าคุณกำลังตื่นเต้นแล้วล่ะก็อย่ารอช้า เข้าไปดาวน์โหลด Zero Hour ได้ที่ https://store.epicgames.com https://store.epicgames.com/us/t/zero-hour-8449a0 ก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่นใหม่ต้องเริ่มด้วยการสมัครบัญชีฟรีบนเว็บไซต์นี้แล้วดาวน์โหลด Epic Game Launcher มาติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณ จากนั้นกดปุ่ม Get แล้วทำตามขั้นตอนง่ายๆแค่ไม่กี่คลิกก็พร้อมลุยแล้ว คล้ายกับการรับของขวัญจากเพื่อนที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลย และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักมองข้าม โปรโมชั่นแจกฟรีนี้มีเวลาจำกัดนะครับ Zero Hour จะแจกฟรีบน Epic Games Store จนถึงเท่านั้น 23 นาฬิกาของวันที่ 20 พฤศจิกายน 2025 ถ้าช้าไปนิดเดียวก็อาจพลาดโอกาสดีๆนี้ซะแล้วรีบไปโหลดกันเลยดีกว่าครับก่อนที่เซิร์ฟเวอร์จะคึกคักไปด้วยผู้เล่นใหม่ๆ อ้างอิงข้อมูลจาก https://store.epicgames.com https://store.epicgames.com/us/t/zero-hour-8449a0 ติดตามข่าวสารเกม PC และคอนโซลเกมอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ Online Station https://www.online-station.net/pc-console-game เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตสุดฮอต แชร์เรื่องนี้ ทีมบรรณาธิการ Online Station ที่หลงใหลในเกมแนวแอคชั่น RPG และ FPS กลยุทธ์ บทความก่อนหน้า ลองเล่นแล้วมารีวิวกัน สัมผัสแรกกับ Palo Mobile จากงาน G-Star 2025 ที่เกาหลีใต้ https://www.online-station.net/mobile-game/994242 แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจจุดประกายความเห็นต่างได้ บางคนบอกว่าการแจกเกมฟรีแบบนี้ช่วยให้ทุกคนเข้าถึงเกมคุณภาพได้ง่ายขึ้น แต่บางฝ่ายก็กังวลว่ามันอาจทำให้มูลค่าของเกมลดลงในระยะยาว คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้ล่ะ การแจกฟรีช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมเกมจริง ๆ หรือแค่เป็นกลยุทธ์ชั่วคราว มาคุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่ และทำไมถึงคิดแบบนั้น อยากฟังความเห็นจากเพื่อนๆทุกคนจริง ๆ